ไจแอนท์ไทยแลนด์ แจ็คแฟนฉัน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปส่องโปรไฟล์ของคุณพ่อป้ายแดงของน้องคากิกันหน่อยดีกว่าค่ะ กับแจ็คแฟนฉันหรือไจแอนท์ไทยแลนด์ แจ็คแฟนฉันเฉลิมพลเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จบระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แต่งงานและสมรสกับนักแสดงสาวอย่างใบหม่อนกิติยา เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เข้าวงการบันเทิงจากการมีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์สั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็เห็นแววของแจ็คค่ะ และได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน และเรื่องนี้นี่เองนะคะ ก็ทำให้แจ้งเกิดหนุ่มแจ็คในฐานะนักแสดงเด็กแบบเต็มตัว พร้อมกับได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอีกด้วย เพราะเป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์ทำให้เป็นที่น่าจดจำของแฟนคลับได้ง่ายมากๆค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ แจ็คแฟนฉันหรือแจ็คเฉลิมพล ก็มีผลงานในวงการบันเทิงให้เราได้เห็นอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เต็มไปด้วยความสามารถฝีมือไม่ธรรมดา และมีเอกลักษณ์น่าจดจำมากๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset